ไม่ บล็อกมันลอยได้ ทำไมจะกระโดดไปเยอะไปมาด้วยล่ะ ฉันเอาไม่ถึง ฉันไม่มีบล็อก นี่มันอยู่ข้างบนใช่ไหมล่ะ ฉันไม่มีที่ขุด ฉันไม่แต่ไม่ล็อก ไม่ได้จริงเลย ฉันไม่มีบล็อกเลยสักอัน แล้วมันไม่ยอมตกลงมา สมจริงงั้นเหรอ แล้วถ้ามันเขาไปสมจริงแล้วก็ ทุกคนจะชอบแน่นอน อ้าย เออ ฉันคิดออกแล้ว ฉันมีไอเดียที่แจ๋วมากเลย ฉันจะเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ ภาพสมจริง ถ้าใครกดปุ่มนั้นแล้วก็ ทุกอย่างของตัวคุณมันก็จะสมจริงไปหมดเลย ชิบชิบชิบ ปิดพิมพ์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  เสร็จแล้ว มันมีฉันขอทดสอบก่อนแล้วกันนะ ไปเลย ฉันเกลียดเจ้านี่ ฉันต้องการ diamond นี่ไอ้กาก ฉันเพิ่งจะอัปเดตแล้วนะ นายเช็คดูสิ ผมสมจริง เอ้ยมันตกลงมาแล้ว ขอบคุณมากเลย มันยังสมจริงแล้ว ขอบคุณอีกทีนะมอด ฉันจะขุดบ้านด้วย จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีโหมด สมจริงเพิ่มขึ้นมาโอเค นี่เพื่อน ใช่ ทำไมเหรอ ไปขุดเหมืองกันไหมแต่ฉันต้องการไม้ก่อน ขุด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  เออ แล้วถ้าฉันใช้เกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย ปุ่มสมจริง มันก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนี่นะ อ้าย มันเจ็บมือมาก แล้วฉันจะพังแล้ว ฉันตกน้ำไม่ได้ เอาไม่ อ้ายมันคืออะไรเนี่ย แล้วฉันจะพังแล้ว นี่ไฟโบ๊ทดูนี่สิ ฉันมีน้ำยาด้วยล่ะ มันคือน้ำยา นายคิดออกแล้วใช่ไหมน่ะ ใช่ มันถึงเวลาแล้ว มันคือยาพิษ แต่ไม่เป็นไร เพราะฉันมีนมน่ะ ถ้าฉันดื่มนมนี่ ถ้านายอยู่นี่แล้วก็ ปุ่มส้มจริง ไงล่ะ ไหนลองทำดูสิ ไม่มีปัญหา ฉันจะดื่มแล้วนะ มันคืออะไรเนี่ย ทำไมถึงฉันไม่หายที ฉันจะทำอะไรสักอย่างไม่ ไม่รอฉันหน่อยที น่าสามารถดื่มน้ำแล้วฉันชนะได้เหรอฮ่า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  ไอ้เหลว มันคืออะไรเนี่ย แล้วถ้าฉัน ตกลงไปล่ะ ฉันมี God Mode ไม่ ฉันตกลงมาฉันทำไงดี5 ชั่วโมงต่อมา ทำไมไม่สิ้นสุดสักทีเนี่ย แล้วในจุดจบอะ แล้วฉันจะทำใหม่อีกล่ะ ปุ่มส้มจริง ไป The End นั่นเหรอ แล้วทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ได้
This isn't what it looks like.
คลิปนี้เป็นของ Exploding TNT นะครับผมฝากกดติดตามเขาด้วยนะครับผมลาก่อยครับผมแบบนี้นะโอเค ครับ